เพื่อนวันนี้จะมา ซ่อมสวิตช์พัดลมตัวนี้นะครับมันเสีย เดี๋ยวเราจะซ่อมนะครับเปลี่ยนใหม่ อันตรายกับเด็กนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราถอดอันเก่าออกแล้วเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเราซื้ออันใหม่มาแล้วนะครับ นี่เลย สวิตช์พัดลมนะซื้อมาใหม่แล้ว3 อัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยครับ คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนครับ พอดีเขายึดไว้อยู่2 มุม ก่อนอื่นเราต้องมีความรู้นะครับก่อนจะทำพวกไฟฟ้า แล้วอย่าลืมนะครับเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ safety cut อะไรสะพานไฟนะครับ เอาออกให้หมดนะครับ ต้องมีความรู้นะครับทางช่าง นะครับไม่ใช่ว่ามาทำได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่อันใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ครับอันใหม่ของเรา มันคนละยี่ห้อแต่มันน่าจะใช้กันได้ ลองดูก่อน น่าจะใช้ได้ครับ ก่อนอื่นเราต้องแง้มออกนะครับผม นี่มันเป็น กาบนะครับสีขาวๆนี่เป็นกาบป้องกัน ครับเราก็จิ้มออกแค่นี้ ฝั่งนี้มีน็อตยึด แล้วก็ไขควงโอ้ไขควง เล็กนะครับแฉก ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับออกมาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ เรามีสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับ อิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ใส่สายไฟแล้วนะครับ ถ้ามันรวม ก็ดึงให้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมใส่กับสวิตช์นะครับตรงนี้ คลายน็อตนี่ออกนะ ใช้ไขควงแฉก เอาสอดขึ้นมาก่อน นี่นะครับ แล้วก็คันล็อกไว้ครับ ถ้าเราอยากให้มันแน่นมากๆเราก็ลองแบ่ง สายไฟนี้นะครับแต่ว่า อันนี้มันได้อยู่ ถ้าแบ่งแล้วฮะ เก็บนะครับ พันโดยเทปพันสาย เรียบร้อยนะครับ 3M โฆษณาให้ด้วยครับ เพื่อความปลอดภัย หนาๆเลยนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงสวยนะครับผม ครับ เพื่อความตัวนี้หลุด พันใหม่พันใหม่พอดีสายไฟคนละอัน คนละเบอร์นึงก็แข็งหน่อย พอดีเราไม่มีใครคีมนะครับ แล้วก็เอาเข้ามารูเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ผ่านมาตรงนี้นะครับ ให้ผ่านมาอยู่ฝั่งของเขา มันอยู่คนละฝั่งอยู่แล้วครับก็ออกแบบมาดีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ดีๆนะครับเพื่อป้องกัน มันไปแตะกับสายอื่นนะครับเราป้องกันดี คลายน็อตออก ถ้าเรามีหัวแรงก็ใช้วิธีการบัดกรีนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็นี่แหละครับยึดด้วยน็อตนี่แหละ ยึดด้วยน็อตขันล็อกไปเลยครับ กดเข้าไปอยู่ใต้น็อตนะครับให้น็อตล็อก เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปัญหาเกิด เรียบร้อยครับ ก่อนที่เราจะล็อกยึดกับตัวนี้เราต้องไปทดสอบ ปล่อยไฟฟ้าเข้ามาก่อนนะครับผม ลองเลี้ยวขึ้นไปปล่อยไฟฟ้าลงมาครับ ลุ้นกันนะครับผมว่าจะทำงานไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พัดลมก็ติดนะครับ ติดแล้วนะครับผม โอเคครับจุดนี้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆใช้งานได้แล้วครับเดี๋ยวไปซ่อมอีกจุดหนึ่งครับผม เรา โรงเรียนเล็กนะครับเราไม่มีงบประมาณมากเราก็ไม่ต้องจ้างช่างครับเราทำเองครับครูเป็นได้ทุกอย่างครับผมครูไทยของเรา